แก้ Overswing มาดูคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมบนายจาก nine Vision Golf Performance ครับคำว่า Overswing นะครับก็คือการที่ไม้เนี่ยมันเดินทางมากเกินไปนะครับมัน Overswing ก็คือเดินทางเยอะเกินไป เราวัดจากอะไรนะครับ ปกติแล้วเวลาที่เรา backswing เนี่ยในตำแหน่ง top swing ไม้เราจะเดินทางขนานนะครับกับพื้นของเราหรือปลายไม้กระดกชี้ขึ้นฟ้าได้บ้างเล็กน้อยในลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า Overswing เนี่ยคือการที่เรา backswing ขึ้นมาแล้ว ไม้มันเดินทางเกินแนวที่เราต้องการเกินความขนานของพื้นเนี่ยไปจนเราเห็นหัวไม้เนี่ยโผล่มาด้านข้างตรงนี้นะครับ เราเรียกว่า Overswing ครับทำไม Overswing นะครับถึงทำให้เราเกิดปัญหาเยอะนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรา Overswing เนี่ยหมายความว่ามันมีบางอย่างที่ทำงานมากเกินไป โดยเฉพาะข้อศอกนะครับ แล้วก็ข้อมือที่ทำงานเยอะเกินไป ถามว่ามีโปรในทัวร์ที่ตี Overswing กันเยอะไหม จริงๆเราก็มีกันหลายคนเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะ Overswing แล้วมีการหมุนตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ ข้อมือทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีการฝึกซ้อมที่มากพอที่จะสามารถกลับมา Impact ได้ แต่โดยปกติแล้ว amateur ทั่วไปเนี่ยถ้ามีการทำงานเยอะมากๆเนี่ยเราใช้ร่างกายเปลืองมากๆเนี่ยก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะกลับมา Contact หรือว่า Impact ลูกบอลได้แม่นนะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ไม้เราเดินทางยิ่งไกลตัวยิ่งมากมากขึ้นกว้างขึ้นไกลขึ้นนะครับ เราก็จะเริ่มมีอาการที่จะกลับมาที่ลูกได้ยากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเราจะสังเกตว่าเราจะชิปได้ดีกว่า driver อยู่แล้วใช่ไหมในเรื่องของการปะทะ เวลาชิปเนี่ยไม้เขาสั้น เราก็จะสามารถกลับมาปะทะที่ลูกได้ง่าย แต่พอ driver ไม้เขายาวเนี่ยการที่จะเข้า center ของหน้าไม้เนี่ยก็จะทำได้ยากกว่านะครับก็เป็นเรื่องของสรีระของไม้ ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เราจับไม้สั้นนะครับ แล้วเรายิ่ง backswing ให้มันไกลมากขึ้น เหมือนกับเรากำลังถือ driver เลยหรือมากกว่า driver อีกเนี่ยหัวไม้เดินทางไกลมากๆเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เรากลับมาตียากครับ อย่างที่บอกครับว่าส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของข้อศอกนะครับแล้วก็ข้อมือที่ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการ overswing เราเริ่มจากข้อศอกก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากข้อศอกขวา หรือบางคนเนี่ยอาจจะเกิดจากข้อศอกซ้ายก็ได้นะครับ ก็คือเราขึ้นแล้วมีการข้อศอกซ้ายงอในลักษณะนี้ แต่ส่วนมากเลยต่อให้แค่ศอกซ้ายตรงแล้วทำไมมันยัง overswing ได้ใช่ไหมครับ เราลองดูภาพนี้นะครับ เวลาที่เรา backswing ขึ้นมา ต่อให้ข้อศอกซ้ายตรงแล้วนะครับ เซตข้อมือในมุมที่ดี แต่ศอกขวาเนี่ยมีการพับเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าศอกขวาเนี่ยมีการพับมากเกินไป ก็จะทำให้ไม้ของเราเนี่ย overswing ได้ เพื่อความเข้าใจนะครับของแขนขวาแล้วก็ศอกขวานะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีการพับค่อนข้างมากนะครับ ศอกขวาเราเนี่ยมักจะมีการกางอยู่ด้านหลังด้วยนะฮะกางอยู่ด้านหลังในลักษณะนี้เราเรียกว่า internal rotation พอมันกางออกแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการพับค่อนข้างเยอะเนี่ยก็จะทำให้ไม้เนี่ยมัน overswing ได้ ฉะนั้นแบบฝึกง่ายๆเลย ผมจะให้เราจับ มือขวามือเดียวนะครับ ไม้มือขวามือเดียว หลังจากนั้นเราเริ่มจากทางซ้ายนะครับ แล้วเราหมุนหน้าอกขึ้น หมุนหน้าอกขึ้น back swing นะครับ โดยที่ปล่อยให้แขนเนี่ยเขาวาดไปตามธรรมชาติตามแรงโน้มถ่วง นะครับ ร่างกายดึง ไม้ขึ้นมา ดึงแขนขึ้นมาตามธรรมชาตินะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกพับนะฮะ ปล่อยให้มันออกเป็นแนวป้านในลักษณะนี้เล็กน้อย ไม้จะชี้อยู่ข้างบนเล็กน้อยนะครับ และหลังจากนั้นให้เอามือซ้ายนะครับเข้ามาจับ grip เราจะสังเกตว่านี่คือช่วง top swing ที่เต็มที่แล้ว ที่เราใช้ร่างกายได้เต็มที่ที่สุดนะครับ แล้วก็ศอกขวาเนี่ยไม่ถูกพับเยอะนะครับ ศอกขวาอยู่ในมุมที่ควรจะเป็น แล้วก็ใช้ร่างกายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของข้อมือนะครับ ปกติแล้วถ้าเรายื่นแขนซ้ายมาด้านหน้านะครับ แล้วก็ปัดปลายนิ้วไปทางซ้ายเนี่ย อันเนี้ยข้อมือเรากำลังทำมุมในลักษณะของ extension อยู่นะครับ หรือว่าบางคนเราเรียกว่าคัพ เป็นมุมคัพในลักษณะนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้าเราปัดมือมาทางด้านขวาเนี่ย มือเราจะทำมุมโก่งนะครับ บางคนเรียกว่าโบนะครับ หรือว่าถ้าในศัพท์เทคนิคเลยเราเรียกว่า flexion ทีนี้ปัญหาของคนที่เวลา back swing แล้วมีอาการ over swing เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเวลาขึ้นไม้มาเนี่ย ข้อมือของเขานะครับ จะทำมุมหักมากเกินไป หักข้อมือเยอะเกินไปจนข้อมือมันกลายเป็นมุมคับ หรือว่าเป็นมุม extension นะฮะ เมื่อไหร่ที่ข้อมือเป็นมุมคับแบบเนี้ย โอ้ การเดินทางของข้อมือเราจะเยอะมากเลย จนทำให้ไม้ของเราเนี่ยมันอาจจะเดินทางมากเกินไป จนหัวไม้เนี่ยตกขึ้นมาตรงนี้ก็กลายเป็น overswing ได้ ฉะนั้นเล็กๆน้อยๆครับสำหรับข้อมือนะครับด้านซ้ายนะผมอยากให้มีความรู้สึกอย่างนี้นิดนึงนะครับว่าเวลาที่เรา back swing ขึ้นมาเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องหักข้อมือเยอะนะครับ คือปล่อยให้ข้อมือมันเซตตามธรรมชาติ แต่อาจจะเพิ่มเติมนิดนึงว่าผมอยากให้ตำแหน่งของข้อมือเราเนี่ยเป็นในลักษณะของ flexion นะครับ คือการโก่งเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะ make sure ว่าข้อมือเราจะไม่หักเยอะเกินไปแล้ววนมาด้านหน้าแบบนี้ เราจะรู้สึกว่าข้อมือหลังมือซ้ายเราเนี่ยโก่งเล็กน้อย flexion เล็กน้อยนะครับ หน้าไม้ก็จะช่วยให้มันปิดได้ง่ายขึ้นมากขึ้นด้วยครับ ในตำแหน่งเนี้ยเมื่อไหร่ที่มัน flexion ดีมากพอนะครับ ข้อมือมีการใช้งานน้อยลง มือมือมีมุมโก่งเล็กน้อยเนี่ยก็จะทำให้เราแก้ปัญหา overswing ได้ครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราเข้าใจมุมของข้อศอกและเราเข้าใจมุมของข้อมือแล้วนะครับ ให้เราเอามารวมกัน สอง อย่างนี้เลยนะครับ พร้อมกับมีความรู้สึกว่าเราจะขึ้นแค่ half swing อันนี้เป็น key เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราต้องการจะทำ drill แบบฝึกนะครับ แล้วเรายังขึ้นเต็มวงอยู่เนี่ย ก็จะทำให้พฤติกรรมเก่าๆของเรามันกลับมา อาจจะแก้ overswing ได้ไม่หาย ฉะนั้นการที่จะแก้ overswing ด้วยเราก็ต้องทำ swing ให้มันเล็กลงด้วยครับ คลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆนักกอล์ฟไปลองฝึกซ้อมกันดูนะครับ ลองดูนะครับว่าวิธีนี้จะช่วยให้เราหายอาการ overswing หรือเปล่า แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ